เจริญพรโยมสุรพงษ์ขวัญยืนลูกศิษย์เจริญพรโยมอธิวัฒน์ แก่นกระโทกโยมอาเต้ย ตอนนี้นอนดึกกันเหมือนกันนะพระอาจารย์เพิ่งเลิกเรียนวันนี้ ก็ห่างหายไปวันสองวันพอดีไป ติดตั้งตู้ปันสุข ที่หน้าร้าน ลูกศิษย์ สายล่างเนินพระ เจริญพร โยม MBK เจริญพรนะ วันนี้เป็นอย่างไรกันบ้างญาติโยมติดตามรับชมรับฟังที่ไหนกันบ้าง ระบบเสียงระบบภาพชัดเจนดีนะ ชัดเจนดีโยมลำดวนเจริญพร วันนี้ไม่ได้โกนหนวดเลยโยม ไปอยู่ ข้างนอกทั้งวันเลยนะวันนี้2 วันแล้วนะไปอยู่ที่ตู้ปันสุข คอยรับ การบริจาค นะจากญาติโยมนะ เจริญพรโยมภาละดีแหม่มนะ ญาติโยมที่อยู่แถวอำเภอเมืองระยอง นะถ้า ผ่านไปผ่านมาก็แวะบริจาคกันได้นะโยมนะเป็น เสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มของเก่าอะไรที่โยมไม่ได้ใช้นะ หรือว่าจะไปปันสุขกันด้วย อาหาร สดอาหารแห้งได้หมดทุกอย่างเลยนะ ตะพงชัดแจ๋วตะพงระยองนะโยม วันนี้ญาติโยมเข้ามากันเร็วเลย แถวตะพงมีตู้ปันสุขไหม วันนี้ญาติโยมเข้ากันมาเร็วเลยนะเดี๋ยวเรา <coughs> ไหว้พระบูชาพระ รับศีลก่อนนะ อันนี้พระอาจารย์ก็ยังไม่ได้พักเลยโยมนะเพิ่ง กลับมาจาก ตู้ปันสุขก็ตอน 6 โมงเย็นละแล้วก็ เรียนแล้วก็เพิ่งเลิกเรียนตอนนี้นะ พรุ่งนี้ก็จะไปประจำอีก1 วันนะญาติโยมที่ มีจิตศรัทธาอยากจะช่วยเหลือผู้อื่นนะก็มาที่ตู้ปันสุข หน้าร้านฮัมนะสายล่าง อำเภอเมืองระยองนะ ได้ ครับถวายความเคารพท่านนิชวินด้วยครับเจริญพรโยมมาร์ค มาเดี๋ยวเรามาตั้งใจบูชาพระรับศีลกันก่อนนะ อิมินาสกาเลนะ พุทธังปูเชมะ อิมินาสกาเรนะ ธัมมังปูเชมะ อิมินาสกาเรนะ สังฆังปูเชมะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ ลำดับต่อไปญาติโยมทุกท่านตั้งใจ สมาทานศีลห้าอาราธนาศีลห้า ว่ามะยังพันเตพร้อมกัน มะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณถายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณถายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะตติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณถายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ปาณาติปาตาเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ อาทินนาทานา เวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติยันติ สีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพุติยันติ ตัสมาสีลังวิโสทะเย ญาติโยมก็ได้กล่าว ทำบูชาพระรับศีลไปแล้วนะเอาละวันนี้พระอาจารย์ก็มีธรรมะก่อนนอน มาบรรยายให้ญาติโยมทุกท่านได้ติดตามรับชมรับฟังนะ โยมเห็นว่าธรรมะอันนี้มีประโยชน์ก็ แชร์ไว้ที่หน้าเฟซตัวเองนะเผื่อตอนเช้า ได้กลับมาทบทวนได้กลับมาดูมาฟังอีกครั้งหนึ่งวันนี้ธรรมะที่พระอาจารย์จะนำมาบรรยายก็เรื่องของ <coughs> อริยสัจ 4 ประการ ญาติโยมทุกท่าน เข้าใจคำว่าอริยสัจไหมหมายความว่าอะไร ญาติโยมท่านใดเข้าใจ ว่าอย่างไรบ้างลองพิมพ์ให้พระอาจารย์ได้อ่านคอมเมนต์นิดหนึ่งว่าอริยสัจ 4 คืออะไร ญาติโยมท่านใดที่พอมีพื้นฐานธรรมะ บ้าง อริยสัจ 4 คืออะไร เจริญพรนะโยมโยมเครือวันโยม อดิศร โยมธรรมนัส โยมลิน ที่เข้ามารับฟังธรรมะก่อนนอนวันนี้นะ อริยสัจสี่ อริยสัจสี่ประการคืออะไร ญาติโยมอยู่ไหมยังอยู่กันไหม อยู่เนาะ อริยสัจ4ประการ คืออะไรใครตอบได้เดี๋ยวพระอาจารย์มีรางวัลให้ ดีไหม อริยสัจ4ประการ ความจริงอันประเสริฐ ความจริงอันประเสริฐ ถูกต้องเลยโยมความจริงอันประเสริฐ4ข้อ โยมลูกศิษย์ โยมเพื่อนน้องสาวอาตมานี่นาใช่ไหม ธรรมนัส เนาะ เดี๋ยวลงที่อยู่ไว้ให้ด้วยนะเดี๋ยวจะมีของรางวัลส่งไปให้นะโยมนะ เดี๋ยวให้ที่อยู่ไว้ที่ช่องแชทก็ได้นะ หรือว่าที่คอมเมนต์นี่ก็ได้เดี๋ยวพระอาจารย์จะจัดรางวัล ส่งรางวัลไปให้นะ ความจริงอันประเสริฐ4นะเรียกว่าอริยสัจ4ประการนะ หมายถึงความจริงของชีวิตความจริงของชีวิตที่ไม่ผันแปรไป ทุกคนจะต้องมีนะ4อย่างนี้คืออะไรบ้าง อริยสัจ4คืออะไรบ้าง อริยสัจ4คืออะไรบ้าง ท่านใดตอบได้เดี๋ยวพระอาจารย์มีรางวัลให้นะ แล้วพระอาจารย์ก็จะ ส่งไปให้ตามที่อยู่ที่ส่งมาทางคอมเมนต์หรือช่องแชทของพระอาจารย์นะ วันนี้รางวัลแรกโยมธรรมนัสได้ไปแล้วนะถ้าอ่านชื่อผิดขออภัยนะ เป็นอะไรดีโยมธรรมนัสอยากได้อะไรบ้าง มีให้เลือกด้วย ความจริง อันประเสริฐ4ประการ มีอะไรบ้างใครตอบได้เดี๋ยวรางวัลที่2จะไปแล้ววันนี้จะให้3รางวัลนะโยมนะ ถือว่าเป็นการตอบคำถามธรรมะและกันนะโยม แล้วก็จะได้ อ้าวมาอีก <laughs> โยมไม่ให้คนอื่นตอบเลยเหรอ เดี๋ยวพระอาจารย์ขออ่านคอมเมนต์นิดนึงนะ ทุกสมุทัยนิโรธมรรค มาพร้อมเลย รางวัลที่2โยมธรรมนาถ ผิดพลาดขออภัยนะอ่านว่าธรรมนัส โยมธรรมนาถนะโยมนาถนะ ใช่ใช่ใช่ เจ้าสัวฟิลเจริญพรโยมเด็กชนเจริญพรนะ โอ้โหโยมไม่ให้คนอื่นตอบเลยนะโยมธรรมนาถแบบตอบเดี๋ยวเหมารางวัลคนเดียวใช่ไหม ให้รางวัลเดียวนะ อ้าวงั้นโยมต้องบอกว่าทุกสมุทัยนิโรธมรรคเนี่ยความจริงอันประเสริฐ4ประการ แม้จะให้บอกความหมายนี่ถ้าโยมตอบถูกนี่ถือว่าเป็น แฟนพันธุ์แท้ธรรมะเลยนะเนี่ย โยมธรรมนาถทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค ทุกข์คือสมุทัยคือนิโรธคือมรรคคือเอาอะถ้าโยมตอบได้นี่เดี๋ยวมีรางวัลใหญ่ให้เลยนะ ทุกข์คืออะไรจำผมได้ไหม เจริญพรโยมเด็กชน อ๋อเรียนมาตอนประถมนะโยมจำ โยมอะไรที่ถามว่าจำผมได้ไหม น่าจะเป็นโยมทางบ้านบึงหรือเปล่าไม่แน่ใจนะพระอาจารย์เคยไปเรียนอยู่ที่บ้านบึงชลบุรี ได้แค่นี้อ๋อ อริยสัจสี่ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคความจริงอันประเสริฐสี่ประการนะ เอาละเรามาเข้าใจความหมาย ของทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคกันเอาแบบสั้นๆให้โยมเข้าใจง่ายเนาะ แล้วก็จะไม่ดึกด้วยพระอาจารย์พรุ่งนี้ก็ต้องออกไปที่ตู้ปันสุขนะไปรับทานที่โยมนำมาถวายเพื่อจะเอามาปันญาติโยมที่ นะตอนนี้ก็อาจจะตกทุกข์ได้ยากกันนะเนาะโยมเนาะที่ตู้ปันสุข เอาละทุกข์ก็คือ ได้แก่ปัญหาชีวิตนะที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงไว้โยม ทุกคนมีทุกข์ขั้นพื้นฐานเหมือนกันหมดเลย นะมีทุกข์ เกี่ยวกับการดำเนินชีวิต ทุกข์ขั้นพื้นฐานคืออะไรโยมมีอะไรบ้าง ก็มีการเกิดการแก่ การเจ็บ แล้วก็ การตายทุกพื้นฐานเลยทุกคนมีหมดเหมือนกันทุกคนใช่ไหม แม้ความเกิดก็เป็นทุกข์ แม้ความ แก่ก็เป็นทุกข์แม้ความเจ็บ ก็เป็นทุกข์แม้ความตาย ก็เป็นทุกข์ทุกขั้นพื้นฐานที่เราท่านทั้งหลายทุกคนมีกัน นะ นี่คือทุกขั้นพื้นฐานแล้วมีอะไรอีกที่มันเป็นทุกข์มากกว่านั้น ทุกข์ที่เกิดจากการ พลัดพรากจากสิ่งที่เรารัก ทุกข์ที่เกิดจาก สิ่ง ที่เราประสบ ไม่ว่าจะเป็นที่รักหรือไม่เป็นที่รักก็เป็นทุกข์อีก ทุกข์ที่อยากได้สิ่งใดไม่ได้สิ่งนั้นกลับคืนมาก็เป็นทุกข์ ทุกข์จากการทำมาหากิน ไม่ประสบความสำเร็จ นี่ก็เป็นทุกข์ อันนี้นะทุกข์ของ เราท่านทั้งหลายที่มีกันแล้วทำอย่างไร สมุทัย สมุทัยก็คือเหตุแห่งปัญหา ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้น มันมีต้นตอมันมีสาเหตุใช่ไหมโยม ทุกข์ทั้งหมดซึ่งเป็นปัญหาของชีวิตนะ มันมีต้นตอคือ ความอยาก ตัณหานั่นเองโยมที่เราเป็นทุกข์เพราะเรามีความอยากมีตัณหา อยากต่างๆอยากได้ ไม่อยากได้อยากได้ได้มาแล้วก็ไม่พอใจเนี่ยตัณหาความอยาก นะ ต่อไปนิโรธ เมื่อเรามีทุกข์มีรู้จักต้นตอแห่งทุกข์นิโรธก็คือ การแก้ปัญหานั่นแหละโยม การแก้ปัญหา ทุกข์คือปัญหาของชีวิตก็จริงทั้งหมดเนี่ยสามารถแก้ไขได้ แก้ไขได้ด้วยอะไร ด้วยอะไร มัชฌิมาปฏิปทา ให้เราดำเนินในทางสายกลางมัชฌิมาปฏิปทามีอะไรบ้างมรรคมีองค์8นะโยมมีอะไรบ้าง หนทางที่จะทำให้เรา พ้น จากทุกข์กันนะ มรรคมีองค์8ประการก็มีพระอาจารย์จะย่อๆให้เราฟังนะแล้วเดี๋ยววันอื่นพระอาจารย์จะมาขยายให้ฟังอีกถ้ามีโอกาสนะโยมนะหนึ่ง สัมมาสังกัปโป ไม่ใช่นะสัมมาทิฏฐิก่อนโยมนะสัมมาทิฏฐิขออภัย สัมมาทิฏฐิ ความเห็นชอบ นะสัมมาสังกัปโปความดำริชอบ สัมมาวาจาการพูดวาจาชอบ พูดแต่สิ่งดีๆนะโยมสัมมากัมมันโต การทำการงานชอบ สัมมาอาชีโว การเลี้ยงชีวิตชอบ สัมมาวายาโม ความภาคเพียรชอบ สัมมาสติ ความระลึกชอบ สัมมาสมาธิความตั้งใจมั่นชอบนะอันนี้เป็นหนทางที่จะทำให้เราพ้นจากความทุกข์เรียกว่ามรรคมีองค์8ประการ นะอยู่ในข้อของนิโรธ แล้วก็มรรค ข้อสุดท้ายในอริยสัจสี่นะมรรค การปฏิบัติเพื่อ เพื่ออะไรการปฏิบัติเพื่อให้พ้นจากทุกข์นั้นเจริญพรโยมนิสา เจ้าสัวฟิล เจริญพรโยมอัมพวันนะที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังธรรมะวันนี้พระอาจารย์ก็ไม่ได้พักเลยโยมตาแดงมากเลย มาข้อสุดท้ายก่อนมรรค คือการปฏิบัติเพื่อกำจัดทุกข์ให้หลุดพ้นจากทุกข์ทั้งปวง การปฏิบัติเพื่อแก้ปัญหาเพื่อบรรลุเป้าหมาย ปัญหาที่เรา อยากจะให้มันพ้นนะ ในการประพฤติปฏิบัติตนนะโยมให้อยู่ในคุณงามความดี ให้อยู่ในศีลในธรรมนะเหมือนศีลที่โยมรับไปนี่แหละ นะเดี๋ยววัน <coughs> วันนี้โยมก็พอได้เข้าใจความหมายเบื้องต้นเนาะ ถ้าโยมติดตามรับชมรับฟังกันอยู่โดยตลอดนะถ้าพระอาจารย์มีเวลามีโอกาสก็จะมาบรรยายเพิ่มเติมให้ญาติโยมทุกท่านได้รับชมรับฟังนะ วันนี้ก็ต้องขออนุโมทนาบุญญาติโยมที่นำ ไม่ว่าจะเป็นอาหารสดอาหารแห้ง หรือว่า เสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคนะมาบริจาคให้ที่ ตู้ปันสุข นะตู้ปันสุขที่ตั้งอยู่ที่ถนนสายล่างหน้าร้านฮัมนะอำเภอเมืองจังหวัดระยองซึ่งพระอาจารย์และก็เจ้าของร้านเจ้าของที่ตรงนั้นได้ ตั้งตู้ไว้ให้ญาติโยมนะญาติโยมที่ ไม่ ขาดเหลืออะไรก็มารับได้นะ ไม่มีปัญหาเรื่องการนำของออกไปมากอะไรเลยโยมทุกคนมีระเบียบวินัยน่ารักมากเลยนะขออนุโมทนาบุญด้วยของมีมาเติมทั้งวันเลยนะญาติโยมนะถ้าใครอยู่บริเวณใกล้ๆในจังหวัดระยองในอำเภอเมืองก็เข้ามานะ อนุโมทนาบุญนะ อนุโมทนาบุญโยมลำดวน โยมจันทวีนะ ที่เข้ามา ญาติโยมเห็นว่า ถ่ายทอดสดของพระอาจารย์มีประโยชน์ก็กดแชร์ไว้ด้วยนะโยมนะติดตามรับชมรับฟังกันไว้แชร์ไว้หน้าเฟซด้วย นะ ครั้งต่อไปก็จะได้ติดตามรับชมรับฟังกันอีก บางทีพระอาจารย์อาจจะไม่ได้มาตรงเวลานะโยมนะเพราะว่ากิจของพระก็ เยอะด้วยแล้วก็ต้องมีเรียนด้วย เจริญ ถวายความเคารพครับท่านพิชยุทธนะที่ติดตามรับชมรับฟังเดี๋ยววันนี้พระอาจารย์จะมีมนต์บทพิเศษมาให้ญาติโยมด้วยสักบทหนึ่ง บทไหนดีล่ะ ก่อนหน้านั้นเราสวดบทอิติปิโส ก่อนหน้านั้นเราสวดบทอิติปิโสกันมาโดยตลอดเลยเนาะ วันนี้ จะเอาบทไหนดี สักบทหนึ่งเดี๋ยวพระอาจารย์ขอดูในหนังสือแป๊บหนึ่งนะโยมนะ เอาเป็นบท โยมอยากสวดมนต์บทไหนกันบ้าง ลองพิมพ์มาเดี๋ยวเผื่อพระอาจารย์ สะดวกจะได้สวดด้วย เอาละเมื่อกี้เราบอกถึงเรื่องของความทุกข์ใช่ไหม เรื่องของความทุกข์มันจะมีบทสวดเกี่ยวกับความทุกข์อยู่นะ ญาติโยมตั้งใจนะถ้าญาติโยมที่สวดได้ก็สวดพร้อมกันเลย พระอาจารย์อาจจะตัดเป็นบางท่อนนะโยมนะ อิทะตถาคโตโลเกอุปันโน พระตถาคตเจ้าเกิดขึ้นแล้วในโลกนี้ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ เป็นผู้ไกลจากกิเลสตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง ธัมโมจะเทสิโตนิยานิโก และพระธรรมที่ทรงแสดงเป็นธรรมเครื่องออกจากทุกข์ อุปสมิโกปรินิพพานิโก เป็นเครื่องสงบกิเลสเป็นไปเพื่อปรินิพพานสัมโพธคามีสุขตัปปเวทิโต เป็นไปเพื่อความรู้พร้อมเป็นธรรมที่พระสุคตประกาศมะยันตังธัมมังสุตวาเอวังชานามา พวกเราเมื่อได้ฟังธรรมนั้นแล้ว จึงได้รู้อย่างนี้ว่า ชาติปิทุกขา แม้ความเกิดก็เป็นทุกข์ ชราปิทุกขา แม้ความแก่ก็เป็นทุกข์ มรณัมปิทุกขัง แม้ความตายก็เป็นทุกข์ โสกปริเทวทุกขโทมนัสสุปายาสาปิทุกขา แม้ความโศกความร่ำไรรำพันความไม่สบายกายความไม่สบายใจความคับแค้นใจก็เป็นทุกข์ อัปปิเยหิสัมปโยโคทุกโข ความประสบกับสิ่งไม่เป็นที่รักที่พอใจก็เป็นทุกข์ ปิเยหิวิปปโยโคทุกโข ความพลัดพรากจากสิ่งที่เป็นที่รักที่พอใจก็เป็นทุกข์ ยัมปิชังนาลภติตัมปิทุกขัง มีความปรารถนาสิ่งใด ไม่ได้สิ่งนั้นนั่นก็เป็นทุกข์ สังขิเตนะปัญจุปาทานขันธาทุกขา ว่าโดยย่ออุปาทานขันธ์ทั้งห้า เป็นตัวทุกข์ ไสยถีทัง ได้แก่สิ่งเหล่านี้คือ รูปูปาทานขันโธ ขันธ์นั้นเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นคือรูป เวทนูปาทานขันโธ ขันธ์อันเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นคือเวทนา สัญญูปาทานขันโธ ขันธ์อันเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นคือสัญญา สังขารูปาทานขันโธ ขันธ์อันเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นคือสังขาร วิญญาณูปาทานขันโธ ขันธ์อันเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นคือวิญญาณ เยสังปริญญายาเพื่อให้สาวกกำหนดรอบรู้อุปาทานขันธ์เหล่านี้เองทาลมาโนโสภควา จึงพระผู้มีพระภาคเจ้านั้นเมื่อยังทรงพระชนอยู่เอวังพหุลังสาวเกวิเนติย่อมทรงแนะนำสาวกทั้งหลายเช่นนี้เป็นส่วนมากสาธุ อันนี้ก็เป็นบทสวดมนต์ที่ให้รู้ว่าความทุกข์มันมีอะไรบ้างเป็นอย่างไรบ้างนะโยมนะ เอาละเดี๋ยววันนี้ก็ธรรมะก่อนนอนเพียงเท่านี้ก่อนญาติโยมทุกท่านตั้งใจ <coughs> รับพรจากพระอาจารย์นะ สุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฑฒันติ อายุวันโนสุขังพลังสาธุสาธุสาธุอนุโมทามิ ขออนุโมทนาบุญกับญาติโยมทุกท่านนะที่ติดตามรับชมรับฟังธรรมะก่อนนอนของพระอาจารย์ในวันนี้ สาธุ